สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอข้อมูลกองทุน ABMGS ชื่อกองทุนนะครับ กองทุนเปิด อเบอร์ดีน สแตนดาร์ด โกลบอล สมอลแคป ฟันด์ นะครับ ตัวย่อนะครับ ABMGS ชนิดแบบสะสมมูลค่านะครับ ตัวย่อ ABGS-A นะครับ เป็นกองทุนรวมตราสารทุนนะครับ เป็นประเภท feeder fund นะครับ ป้อนเข้าไปลงทุนในกองทุนต่างประเทศเพียงกองเดียวนะครับ กองทุนเปิด Aberdeen Standard Global Small Cap Fund มีนโยบายเน้นลงทุนในหน่วยลงทุนของกองทุนรวมต่างประเทศชื่อกองทุน Standard Life Investment Global SICAV Global Smaller Company Fund เป็นกองทุนหลักนะครับ ไม่ต่ำกว่า80%ของมูลค่าทรัพย์สินสุทธิของกองทุน โดยกองทุนหลักจะกระจายการลงทุนไปลงทุนในตราสารทุน หรือตราสารที่เกี่ยวข้องกับตราสารทุน ของบริษัทขนาดเล็กทั่วโลกนะครับ กองทุนรวม ABGS-A เป็นกองทุนที่ไปลงทุนในหุ้นต่างประเทศ มีความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 6 นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับเป็นหน้าหุ้นของกองทุนหลักนะครับที่ถืออยู่ ด้านขวานะครับเป็น sector ที่เข้าไปลงทุนนะครับ โดยลงทุนใน sector Industrial นะครับ 34.4% Information Technology 22% Consumer Discretionary นะครับ 16.4% Healthcare 14.3% นะครับ เป็นต้น โดยกองทุนนี้นะครับ จะลงทุนส่วนมากนะครับ อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเป็นเปอร์เซ็นต์ 47.8% นะครับ ลงทุนใน UK หรือประเทศอังกฤษนะครับ 11.6% ญี่ปุ่นนะครับ 9.6% ไต้หวัน 6.7% อิตาลีนะครับ 4.6% ออสเตรเลียนะครับ 3.8% เยอรมนี 3.2% เนเธอร์แลนด์นะครับ 2.2% ฝรั่งเศสนะครับ 2.8 2.1% ถือเงินสดและอื่นๆนะครับ 8.4% ค่าธรรมเนียมของกองทุนหลักนะครับ ตัวนี้เป็นของกองทุนต่างประเทศนะครับ เอามาให้ดูเพื่อเป็นการเปรียบเทียบนะครับ กองทุนหลักของต่างประเทศเก็บอยู่ที่ 0.24% ต่อปีของ NAV นะครับ เป็นค่าใช้จ่ายรวม ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองทุนรวมนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีของ NAV ของกองทุน ABGS-A นะครับ คิดอยู่ที่ 2.0437 นะครับ ก็จะเห็นว่าแตกต่างกันนะครับ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากผู้ถือหน่วยนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าซื้อขาย ค่าธรรมเนียมการขายนะครับ เก็บอยู่ที่ 1.5% ค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืนนะครับ ปัจจุบันยกเว้น ค่าธรรมเนียมการสับเปลี่ยนหน่วยลงทุนขาออกนะครับ ปัจจุบันไม่มีนะครับ ตัวนี้มีหมายเหตุด้านล่างด้วยนะครับ เกี่ยวกับค่าปรับนะครับ ค่าปรับกรณีขายหน่วยลงทุนก่อนระยะเวลาถือครองที่กำหนดในโครงการนะครับ exit fee จะคิดไม่เกิน 3% นะครับ กรณีที่ขายคืนหน่วยลงทุนก่อนครบกำหนด 180 วัน และบริษัทจัดการเห็นว่ามีการซื้อขายกองทุนในลักษณะที่มีความถี่เกินความเหมาะสมนะครับ ก็เก็บไว้พิจารณาครับ กองทุน ABGS-A นะครับ หรือกองทุนเปิด Aberdeen Standard Global Small Cap Fund นะครับ มีระดับความเสี่ยงอยู่ที่ระดับ 6 ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุน ขั้นต่ำของการซื้อครั้งแรกนะครับ 1,000 ซื้อครั้งถัดๆไปนะครับ 1,000 บาท นโยบายปันผลนะครับ ไม่จ่ายเงินปันผล ค่าธรรมเนียมการซื้อนะครับ 1.5% ทำการ IPO นะครับ วันที่ 29 มีนาคมถึง 2 เมษายน 64 นะครับ ค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บจากกองนะครับ 2.0437% ต่อปีของ NAV นะครับ ในวงเล็บนี้เป็นค่าธรรมเนียมของกองทุนหลักในต่างประเทศนะครับ คิดอยู่ที่ 0.24% นะครับ มูลค่าขั้นต่ำของการขายคืนนะครับ 1,000 บาท ยอดคงเหลือขั้นต่ำนะครับ ไม่กำหนด วันรับเงินค่าขายคืนนะครับ T+5 สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถดาวน์โหลดหนังสือชี้ชวน ส่วนสรุปข้อมูลสำคัญ Fund Fact Sheet ได้ตามในรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ